สำหรับในยกนี้ครับ ยกที่ 3 เขาให้เรามาเป็นนิยามเลยครับ บอกว่าให้ f เป็นฟังก์ชันซึ่งนิยามบนช่วงอะไรครับ ช่วงเปิด AB โดย c อยู่ในช่วงเปิด AB นะครับ จะกล่าวได้ว่า f ต่อเนื่องถ้านี่ไงที่เราสรุปไป โอ้โหเป๊ะเลยอะนะครับ ก็คือ 1 การสังเกตนะครับ fc ต้องหาค่าได้ 2 ลิมิตของ fx x เข้าใกล้ c ต้องหาค่าได้ อันนี้ให้หนูเขียนเพิ่มนะครับ ให้หนูเขียนเพิ่มนะครับ อ๋อไม่ต้องเขียนเพิ่ม อันนี้ก็ได้ว่า 2 ตัวต้องเท่ากัน คือ 1 ต้องเท่ากับ 2 แต่เวลาครูเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ครับ ง่ายดี ครูพาทำแบบนี้นะ เอาเป็นว่าตกลงการทำแบบนี้ดีกว่านะครับ พอครูบอกว่าอ่ะสมมติว่าเขาให้เราดูที่ c ต่อไปนี้ครูจะเรียก c ว่าจุดเกิดเหตุ ครูจะดูลูกศร3ด้านครับ 1 คืออะไร คือค่าของฟังก์ชันที่ c 2 คือ x เข้าใกล้ c นะครับ ลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ c ด้านบวก 3 ก็คือด้านนี้ครับ คือลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ c ด้านลบ 3 ค่านี้ครับต้องเท่ากันถึงจะเรียกว่าต่อเนื่องหรือไม่ขาดตอนนั่นเอง โอเคนะครับ 3 ค่านี้ต้องเท่ากันถึงเรียกว่าไม่ต่อเนื่องหรือไม่ขาดตอนนั่นเอง ตัวอย่างแรกครับ